เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ความน่ารักนะครับของคุณพ่อคุณลูกที่หายากนะฮะระหว่างพี่แมวแล้วก็ทิกเกอร์ อชิระครับที่มีโอกาสร้องเพลงคู่กัน งานนี้เพลงคนของเธอจึงเป็นเพลงที่ทั้งสองคนเนี่ยเลือกมาร้องนะครับแล้วทิกเกอร์ก็บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เราทั้งครอบครัวชอบมาก และภูมิใจมากที่ได้ร้องกับคุณพ่อครับ
คุณพ่อก็เป็นนักดนตรีเหมือนกันแล้วผมก็เป็นนักดนตรีด้วย เราเป็นศิลปินสองคนที่ได้แบบ
ถ้าจะลงไปข้างล่างได้ไหม
ได้มีโอกาสขึ้นเวทีพร้อมกันแบบนั้นนะครับเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆพ่อลูกแบบเป็นการ bonding ของพ่อลูกที่ผมจะ ไม่เคยลืมครับไม่มีวันลืม
ไม่เห็น
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ
แต่เราอ่ะได้ยินได้ฟังเพลงคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กๆกรอกหูมาตลอดหรือเปล่า
ใช่ใช่ โดยเฉพาะเพลงนี้ครับ คนของเธอเป็นเพลงที่แบบ I love it I love this song so much ครับ
ใครเป็นคนเลือกเพลง
ผมกับพ่อเลือกเองครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมทั้งผมทั้งแม่ทั้งพ่อ และเหมือนแบบทุกคนในครอบครัวผมชอบเพลงนี้มากๆ แล้วก็เลยแบบ ผมก็เลยอยากร้องเพลงนี้ให้กับพ่อให้กับแม่ให้กับครอบครัวครับทางบ้านก็ซึ้งมากครับ คือรู้สึกแบบ happy และ happy สำหรับผมว่าผมได้ขึ้นเวทีกับพ่อแล้ว เป็นความรู้สึกแบบนั้นนะครับ ซึ่งผมแบบผมก็รู้สึกเหมือนกันผมแบบ ซึ้ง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  happy ใจฟูครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ